ใช่ไหมแม่
เคยเข้าอยู่
โอ้สามตัวเข้าบ่อยไหมแม่ฝันอย่างนี้เข้าสามตัวบ่อยไหมแม่
จ้ะ เหมือนตอนไปทำเชือกที่ผูกคอปีนั้นน่ะ
ไป ครับ
รู้สึกว่าเขาจะออกรถคันใหม่ด้วยเนาะลุงน้อยเนาะคนในบ้านนี่แหละ ออกรถคันใหม่ได้ปลูกบ้านให้แม่
โอ
ได้ 500,000น่ะ
้
อืม
โอ
ถูกจนได้ออ้กรถบ่คะแม่
เขาถูกจนเขาออกรถแล้วเขาก็มาปลูกบ้านให้แม่มาซื้อวัวให้แม่เขาเลี้ยง
เออ
เพราะว่า 3ตัวตรงๆเลยใช่ไหมคะช่วงนั้น
เขาลงทุน ปีนั้นมันออก86 ลาม หางเดียวทำขึ้นหางเดียว
เออ ถูกจนได้ออกรถจนได้สร้างบ้านเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาย้ำแนวทางของแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะ
ก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับแนวทางความฝันของแม่พันธุ์หลังจากปล่อยชุดต่องวดมาเนาะ นะครับตอนนี้ก็ทำคอกควายเสร็จแล้วน้อง คอกน้องควายเสร็จแล้วใช่ไหมพ่อเอ้ยใช่ไหมแม่
ยังรอตีข้างๆเพราะดินยังอ่อน
โอ้แต่ว่าฝนตกแรงเลยเนาะแม่
แต่ว่า
ฝนตก
เนาะเมื่อคืนเนาะ
หลังคาได้แล้วใช่
แรง
ได้หลังคาแล้ว
ไหมคะแม่
หลังคาเสร็จ เหลือข้างแต่ไม้พออยู่
อืม อ
หลังคาเสร็จปุ๊บฝนตกมาเลยใช่ไหมคะแม่
ืมครับ เออ
หลังคาเสร็จตอนเช้า ไม่เช้านะบ่ายพอตอนเย็นนี่
อืม
ยังไม่ได้ทำคูทำอะไรที่อ้อมคอกเขาไว้เผื่อน้ำจะไหลลงดินมันต่ำ จะท่วมเหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้ ก็เลยเอาออกมาปลูกที่สวนป้าเขาตรงนั้นน่ะ เอาออกมาปลูก ได้1 อาทิตย์ไหม
อืม
ก็ฝนอีกเอาย้ายเข้าไปเมื่อเช้านี้
อื
ก็พออยู่ได้เนาะดินแห้งแล้วแหละ
ม ครับครับผม
ทำคูทำคลองทำปั้นเป็นคันให้ไม่ให้น้ำไหลเข้า
อืม ครับ
เขาก็ได้อยู่เนาะเมื่อเช้าเอาเข้า
ครับครับผมก็เลยทำที่อยู่ให้กับน้องควาย
จ้ะ
นะครับ
ยังตีฝาข้างๆให้เขา
เหลือฝาข้างๆเนาะ
รอน็อตก่อนสั่งน็อตมา
อืมครับครับผม
เพราะว่าตีตะปู3ไม่อยู่
ครับ
ไม้มันใหญ่
อืม ทีนี้หลังจากแม่ปล่อยเลขชุดนั้นมาที่แม่ไปจุดธูปขอตาอยู่นามา ฝันดีไหมแม่ตามาเข้าฝันไหม
ฝัน แต่ไม่ได้ฝันเป็นตัวเลขนะ
ฝันยังไงแม่
ฝันว่า เหมือนกับจะมีงาน กำลังเตรียมงาน แต่ไม่เป็นจะตีเป็นตัวเลขไม่ได้หรอก
อืม
แม้ว่าตัวเดิมนั่นแหละ
เออฝันดีใช่ไหมแม่
จ้ะ
ฝันยังไงแม่ลองเล่าให้ฟัง
ฝันเตรียมงาน กำลังเตรียมทำพิธีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะตีเป็นตัวเลขออกมาแต่ว่าแม่ย้ำว่าตัวเดิม ตัวที่ปล่อยไป
เหมือนประมาณว่าเลขเข้าแล้วจั่งซี้เนาะค่ะแม่
ครับ อ
จ้า
เนาะ
เหืมือนเตรียมจัด
ม
อืม
อะไรสักอย่างนี่แหละ
เหมือนเลขจะเข้าแล้วก็จะได้ฉลองเนาะแม่
เหมือนประมาณว่าเลขเข้าแล้วมีงานใหญ่จัดงานใช่ไหมแม่
กำลังเริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์
อ๋อ
แต่ว่าเป็นที่กว้างโล่ง กว้างเลยนะ ที่โล่งวิวก็สวยอยู่
อืม ครับ
ตื่นขึ้นมาจะตีตัวเลขยังไงก็ตัวเดิมแล้วมั้งคงจะ
คน
เขาคงจะเปิดทางให้โล่งแล้วแหละคงจะได้แล้วแหละ
อืม
ก็นั่งนึกอยู่อย่างนี้นะ ตัวเดิมแม่ก็เลยย้ำว่าตัวเดิม
ครับ
ฝันหลังจากที่ไปจุดธูปโดนบ่ค่ะแม่
เมื่อ2 คืน
อื
2 คืนที่ผ่านมา
ม
อ๋อค่ะ
อืมแล้วงานแม่จำได้ไหมงานจัดให้ใครแม่ในฝันน่ะ
ไม่รู้ว่าทางไหนไม่รู้แต่ที่เขากว้างวิวก็สวย เหมือนจัดงานใหญ่เหมือนตอนที่ไปทำพิธีบาตแตก
อืม
ทำงานใหญ่อย่างนั้นเลย แม่ว่า ถ้าฝันลักษณะนี้นะ
ครับ
ก็เข้าแล้วล่ะ ตัวเดิม
อืม นี่ฝันอย่างนี้เคยถูกสามตัวใช่ไหมแม่
เคยเข้าอยู่
โอ้สามตัวเข้าบ่อยไหมแม่ฝันอย่างนี้เข้าสามตัวบ่อยไหมแม่
จ้ะ เหมือนตอนไปทำเชือกที่ผูกคอปีนั้นน่ะ
ไป ครับ
รู้สึกว่าเขาจะออกรถคันใหม่ด้วยเนาะลุงน้อยเนาะคนในบ้านนี่แหละ ออกรถคันใหม่ได้ปลูกบ้านให้แม่ได้ 500,000น่ะ
อืม
อืม
โอ
ถูกจนได้ออ้กรถบ่ค่ะแม่
เขาถูกจนเขาออกรถแล้วเขาก็มาปลูกบ้านให้แม่มาซื้อวัวให้แม่เขาเลี้ยง
เออ
เพราะว่า 3ตัวตรงๆเลยใช่ไหมคะช่วงนั้น
เขาลงทุน ปีนั้นมันออก 863
สามตัวหางเดียว
หางเดียวทำขึ้นหางเดียว
เออ ถูกจนได้ออกรถจนได้สร้างบ้านเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ แต่
อืม
ฝันในลักษณะเหมือนเตรียมงานแบบนี้แหละ
ครับ
รู้สึกว่า เขา แม่เขาดีใจก็นั่งร้องไห้วันสองวันนะเขาร้องไห้ว่าลูกเขาได้โชคดีตอนนั้นลูกเขาตกงานด้วย
อืม
ตกงานไม่รู้จะไปที่ไหนก็ได้ตัวนี้แหละเป็นทุน
เขาได้ถูกเขาถูกเท่าไหร่แม่
500
โอ้
500แล้วเมียเขาก็ถูกอีก
เออ
ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าเขาว่าเขาได้500,000
500,000
จ้ะ
อ๋อตอนที่อาจารย์น้อยไปทำพิธีเชือกผูกคอ
จ้ะ
อ่าก็คือเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์น้อยเนาะ
คนในบ้าน
อ๋อคนในบ้านอืม
จ้ะ ที่ลูกศิษย์เขาถูกที่นู่นเนาะเขาได้รางวัลที่หนึ่ง
เออ
รางวัลที่หนึ่งรู้สึกว่า2 ใบ
โอ
ตอนนั้นถ้าแม่จำไม่ผิด
้ อืมก็คือว่าแม่ฝันเป็นลางฝันอย่างนี้แหละ
จ้ะเตรียมงานใหญ่นี่แหละ
มัน เลขมันมักจะแม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่ของแม่ก็ของอาจารย์น้อยแหละเผลอๆมาสามตัวถูกไหมแม่
ก็ลักษณะนี้แหละเคยเข้า
อืม อืม แต่ว่าก็เลขก็ค่อนข้างที่จะสวยนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม ดังนั้นแม่ชอบตัวไหนแม่
ชอบ468
อืมเป็นเลขธูปใช่ไหมคะแม่ 068จุดที่ไหนคะแม่
จ้ะ 550นี่0เป็น1ก็ได้เด้อ504หรือ514อย่างนี้นะ
อ๋อทำไมเหรอแม่เป็น
จ้ะ ก็ 0ก็มีค่าเท่า1
อ๋อเป็นตัวกันใช่ไหมอย่างงี้อ๋อ
เป็นตัวกัน 30ก็เอา31ด้วย
ครับครับผม
ถ้า FC จะซื้อแต่ว่าแม่ย้ำตัวเดิม
อืมถ้าอยากกันก็กันแต่ว่ามันก็จะหลายตัวไปอย่างงี้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่ก็จะพูดในคลิปอย่างนี้แหละแล้วแต่ FC ฟังเอาแล้วก็
อืม
พิจารณาเอา
อืมครับ
ในลักษณะที่แม่ฝันอย่างนี้ปีนั้นน่ะ
ครับ
รู้สึก กี่ปีแล้วลูกน้อยฮะ4 ปีมา5 ปีมาแล้ว
เออ
ถ้าได้รางวัลที่1หลานสาวเขาทำงานน่ะเขาไปซื้อยังไงไปโดน2 ใบ
โอ้
น่าจะ8 ปีแล้วหรือเปล่า
ไม่ถึง
อืมดวงดีคักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้
โอ้ปี61
ปี61โอ้นี่ปี68
6 8 7 ปี
อืม7ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ7ปีแล้ว
ไป
ก็คือ
ทำนู่นทาง อะไรนะ เลยหนองกีบไปหน่อยหนึ่ง
อืม
ปีนั้นเนาะ
ก็คือฝันในลักษณะนี้นี่
ในลักษณะนี้
ปะ
แล้วกลับมาก็มาทำที่ บ้านบลัด
อืม
เขาเรี
ไปมา
ยกว่าบ้านบลัดเนาะ
ถูก
ปีนั้นเขาเข้า3
มัน
ตัวตรงเหมือนกัน
เลขสามตัวสองหาง
2 หาง
สามตัวสองหางเขามาต่อกันมันได้รางวัลที่หนึ่งพอดี
ทีนี้ก็ได้ติดต่อกันปีนั้นได้แต่เชือกผีผูกคอตาย
อาจารย์เรียกมันหน่อยเอาออกให้หน่อย
อืม แม่นเนาะค่ะ
บุ๊ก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 
ถ้าเขาลักษณะตายนะ
บุ๊กบุ๊ก
เออ
ตายถ้าโกรธให้เมีย
เออ
ถ้าโกรธให้ครอบครัว
ครับ
พ่อแม่โกรธให้เมียให้ผัวอย่างนี้น่ะจะแม่น
อ๋อ
ก็ให้ตรงเลยนะ
ก็คือ เออแล้วตัวนี้มี
กินเหล้าเมาตายหรืออกหัก
กินเหล้าเมาตายหรืออกหักอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ไปผูกคออย่างงี้เนาะแม่เนาะ
ไปผูกคอเชือกใหม่ๆเลย
อ๋อ เออ
แล้วพวกนี้จะไม่ค่อยแม่นแต่ถ้าว่า มีความแค้น เราไปผูกคอตายนี่ หรือมีความโกรธความโมโหเราไปผูกคอตายอันนี้แม่น
อืมแล้วนานยังแม่ที่แม่ไม่ได้ไปขอกับอาจารย์น้อยนี่แม่
ถ้าเขาเดินไปทางไกลแม่ก็ไม่ได้ไปด้วยก็เหมือนภาระทางบ้านเนาะ
อืม อืม แต่ว่าก็น่า
แต่ ลักษณะที่ฝันเนี่ยเขาจัดงานอยู่รู้สึกว่างานใหญ่อยู่นะ
จัดอยู่บ้านใช่ไหมแม่หรือจัดอยู่ไหนแม่
ก็เตรียมงานให้เขาอย่างนี้แหละเหมือนเตรียมที่ตอนไปทำพิธีใหญ่
อ๋อ เออ
8 หลักอะ
จัดบายศรีจัดอะไร
ใบสีประลำ8ประลำ
เออ
ทำอย่างนั้นเลยแม่ก็เลยว่าโอ๊ยมาทำไม่ทันหรอกทำไม่ทันหรอกไปเรียกคนเข้ามาช่วยไอ้คนก็มาสอนก็ด่ากันในฝันนะด่าเขาก็ทำไม่เป็น
อืม อืม อืม
แม่เราเป็นคนด่าเขาแวบแวบแวบ ตื่นขึ้นมาเอ๊ะจะบ้าหรือยังไงฝันว่าเตรียมงานแล้วไปด่าเขา
อืม
<laughs> แม่ว่าเออเนาะ นั่งนึกโอ้เลขเข้าแล้วล่ะ
เออเลขเข้าแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่ว่าเข้า
เออฝันดีคักเลยเนาะแม่เนาะ
ทั้งบนทั้งล่างนะ
เออเผลอๆมา3ตัวบน2ตัวล่างเลยเนาะแม่เนาะเพราะว่าแต่ก่อนนี่แม่ฝันงี้แล้วมันมักจะมา3ตัวถูกไหมแม่เออ
จ้า มา
แต่ว่าจะตัวไหนในกระดาษนี้ก็ให้เอาพิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า FC พิจารณาเอาแต่แม่ชอบนะ468กับ501นั่นแหละสองหาง
ค่ะ
อืม468แล้วก็501อ๋อ 504
504 พูดผิด
504นี่จุดอยู่ที่นาใช่ไหมคะแม่
ที่นาธูปแตกออกหมดเลย
อืม
ถ้าจะ514ก็ได้0กับ1ก็เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
นะพิจารณาเอา
แต่ว่า 468นี่คุณแม่จุดอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแม่
FC ที่บ้านนี่ก็แตกบนแตกล่างเหมือนกัน
อืมงวดที่ผ่านมาก็เข้า50ใช่ไหมคะจุดที่
เออ
ใช่เข้าตัวข้ามไง
บ้าน
อ๋อ
มัน 580
เออ
ทีนี้แม่ชอบ48ก็68นี่แหละมากที่สุด
อืม
กับ30นะ
ครับ
3หาง
48กับ68กับ30เนาะแม่เนาะ
จ้า ตัว
และ
อืม
ชอบ
235นี่คุณแม่ฝันว่ายังไงนะคะแม่
235เอาตัวกันแม่ว่ามันจะมาท้ายลอตเตอรี่หรือหน้า
อ๋อเลขหน้าเลขท้ายอย่างงี้เปล่าแม่รางวัล4,000นั่นใช่ไหมแม่
จ้า จ้า
อืม แต่ว่าหลักๆนี่คุณแม่ก็คือชอบ504กับ468เนาะแม่เนาะ
ใช่
2ตัวนี้ต้องตัดด้วยใช่ไหมแม่
ตัดซื้อด้วยเด้อ FC
อืม
ตัด2ตัว หนักๆ
ครับ แล้วก็
ถ้าธูปแตกนี่ มั่นใจเลย
เออ ครับแล้วก็อันเลข95เนี่ยต้องกลับเป็น65ด้วยไหมแม่กันไว้ก็ดีเนาะ
ตัด ได้กันไว้ก็ได้
อืม เพราะมันเป็นเลข2ตัวล่างไม่แน่มันอาจจะออก6556งี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม แล้วหลังจากฝันว่าได้จัดงานเลี้ยงนี้ก็ตื่นก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกใช่ไหมแม่
เมื่อคืนก็ฝันก็จำไม่ได้หรอก ฝันเหมือนก็ไปทุ่งไปท่าไปอะไรแต่มันจำเป็นแม่นๆไม่ได้น่ะ
อืม
ถ้าฝันคืนวันที่15ต่อวันที่16เดี๋ยวจะให้ลูกน้อยโทรไปบอก
อืมครับครับผม
อีก หางหนึ่งเหมือนวันนั้น
ครับเอาแต่ว่าอันก็คือฝันดีแล้วเนาะก็ถือว่าฝันดีแล้ว
จ้า
นะครับเพราะว่าฝันจัดงานน่ะฝันก่อนหน้านั้นอีกก่อนที่แอดมินจะมาเนาะแม่เนาะ
เตรียมงาน จ้าเตรียมงานให้เขา
อืม ครับผม อืมไม่เป็นไรเนาะ
รู้สึกว่า FC ท่านใดที่เคยติดตามเราประจำน่ะ
อืม
อาจจะมีคนใดคนหนึ่งจะถูก3ตัวตรงๆนะ
อ๋อ
ในลักษณะที่จัดงาน
เออทำไมล่ะแม่ทำไมถึงคิดอย่างงั้นล่ะแม่
ก็มันก็ฝันแบบนี้เนาะตอนที่เขาถูกรางวัลที่1กันน่ะปีนั้นน่ะ
เออ เออครับ
ในลักษณะไปจัดงานให้เขาไปเตรียมงานให้เขาอย่างนี้แหละ
อืม
ไป ไม่ใช่ว่าแถวบ้านเราทางไกลนะ
อ๋อ
ทางต่างจังหวัดนู่น
อืม
ในความฝัน
ครับผม เนาะยังไงก็เอาตามนี้เลยเนาะแม่เนาะแนวทางโค้งสุดท้าย
จ้า ตัวเก่านั่นล่ะ
เออเอาแบบสรุปแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมไปนะครับเพราะว่ามันพรุ่งนี้ก็เลขออกแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับพอลงคลิปไปก็ตอนเย็นพอดีนะครับท่านผู้ชม
จ้า
เอาหมาใครนี่
หมาแม่น่ะ
<laughs> อ่ะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางของคุณแม่เนาะ
จ้า
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็คือว่ายังไงคุณแม่ก็ฝันดีแล้วเผลอๆอาจจะเข้า3ตัวเหมือนที่คุณแม่พูดนะครับเพราะว่าเลขคุณแม่รู้สึกว่าจะเข้ามา10กว่างวดแล้วนะครับถูกไหมแม่
ใช่
เออ10กว่างวดก็คือว่าใน10กว่างวดนี้มีหลุดอยู่ใช่ไหมงวดหนึ่งใช่ไหมแม่แล้วกี่งวดแม่
งวดหนึ่ง
หลุดงวดหนึ่งก็โอเคอยู่ไม่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
จ้า
FC คนที่ตามคุณแม่ส่วนใหญ่เขาโทรมาขอบอกว่าอยากได้เลขธูปอย่างเงี้ยแม่
เขาโทรมาขอเลขธูปจุดหรือยัง
อืม
เมื่อหลังออกได้2-3 วัน
เออ
ก่อนที่แอดมินจะมา
ครับ แต่ว่าคุณแม่ก็เลือกวันจุดอยู่เนาะแม่เนาะ
ก็รอเขา
ครับครับผม
รอวันรอเลิก
เออรอวันจุดจุดวันพระจุดกลางคืนอย่างงี้เนาะแม่เนาะ
กลางคืนน่ะมันจะเงียบสงบ
เออ
เหมือนตอนไปทำเชือกผีผูกคอตายก็ทำเที่ยงคืน
ครับ เออมันแม่นใช่ไหมแม่
ตอนนั้นแม่น
เออ
เงียบแล้วมีสมาธิทำด้วย
ครับ ครับผม อืม
แต่ปีนั้นน่ะโอ้ยคนก็เฮกัน บางคนก็ถึงกับร้องไห้ลูกเขาได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้โฮเขาถูกกันเยอะเปล่าแม่
เขาถูกคนละ200 300ที่หนักสุดก็คือสองผัวเมียน่ะ
อ๋อ เออ
ผัวห้าเมียห้า
โอ้
500
แต่
สามตัว
ถูกเป็นพันเลยเปล่าแม่
ถูกเป็นพัน
โอ้แสดงว่าได้เงินหลายแสนเนาะแม่เนาะ
เขาออกคันใหม่แล้วก็เขาไปตั้งร้าน ทำอาหาร
เออ อืม
ตอนนั้นน่ะ
ครับ แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยเนาะเลขผูกเชือกผูกคอเนี่ย FC ท่านไหนมี
เชือกผูกคอนะ
โอ้แต่หายากเนาะแม่เนาะ
หายากมากมันไม่ค่อยมีใครจะคิดสั้นขนาดนั้นเนาะ
เออ เออแต่ก่อนเนี่ยเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกเนาะแม่เนาะ
ไม่มี
ส่วนใหญ่
นานๆปีนั้นก็รอมาแต่ปีนั้นก็แปลกนะ ถ้าผูกคอก็ผูกคอตายกันสองศพสามศพติดกันแต่ปีนั้นได้เชือก ตัวนี้แหละทำถูก แต่เขาห้ามทำ3 งวดแค่นั้นแหละ
อ๋อ
2 งวดก็ได้สองตัวถ้า3 งวดจะไม่เข้า
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้า
อืมก็คือก็มีจำกัดอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ในของวิชาของ ลูกที่ร่ำเรียนมานะ
อืม
ถ้าคนอื่นไม่ทราบนะ
อืม
อาจจะเป็นบางอาจารย์เขาทำได้แต่ทางนี้ทำได้ อย่างถ้าแม่นก็2 งวด
อืมครับครับผมโอ้2งวดนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าให้เข้า 3 ตัวดี
สมมุติถ้าถูกเออฟลุกถูก3ตัวมานี่ก็เฮลั่นเลยนะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่พันธุ์นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ